ทำอะไรอ่ะ เออเหรอ
แอบดูอยู่ เพราะว่าไม่เห็นขับรถเลยไม่ได้เมนไป เพราะว่าเดี๋ยวตอบไม่ได้
อ๋อ อ๋อ เพราะเองแอบดูข้าอยู่ไง แล้วข้าก็เลยเปิดขึ้นมาแล้วก็ดูว่ามันมีอะไร
ใช่
มีจีจี้ด้วย
เหรอแปลว่าเจียบดูอยู่ดิ
ฮะแล้วเองไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่จีจี้มันกลับบ้าน
รู้
โอ้โห เป็นไงจ๊ะ
เป็นไงจ้าอะไรล่ะ ไล่เลยไม่ตอบเลย แล้วเองโทรมาหาข้าแล้วข้าก็ส่งกลับไปแล้วเองก็หายว้าไปเลย
ไม่ลืมอ่ะ
แล้วตอนนี้ต้อง concentrate สุดๆไปเลยขับรถไปด้วย
ไปไหนเนี่ย
ขับรถเล่นไปเรื่อย
ว่างมาก
ๆ ว่างแล้วว่างงานนะคะ จ้างได้ เอ่ม
ไปถ่ายรายการมาเหรอ
ไหนอะหอเหรอ
อยู่หอ
ทำอะไรอะเรา
หาฟิลเตอร์เล่นดีกว่า
ปะ
ทำอะไรเหรอ
งานยุ่งปะ
เนี่ยแหละ งานยุ่งไหมก็ แล้วแต่ช่วง
โปรโมทซิงใช่ไหม
ใช่
ช่วงนี้ ฉันฟังแล้ว ตลก
แล้วปะ
ตลกมาก ตลกแบบ ตอนนี้ดูอยู่ก็คือถามตัวเองว่าเอ้ยนี่กูดูอยู่อะไรอยู่เนี่ย แบบ
เฮ้ย ก็ว่าไป
เดมันก็เดคือแบบเปิดมิติโลกใหม่ โอ้โห
แนวใหม่
ดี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 ชอบ เออ เสียดายอยู่ไม่ถึงสิ่งนี้ นะคะ ดี
เออ
เมื่อไหร่ว่างอะเรานัดกันหน่อยเถอะ
นอนละ โอ้ยโควิดนี่จะไปไหนได้เนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เบื่อว่ะเบื่อโควิด
เอาโอเค
อันนี้คือขับรถเล่นจริงๆเหรอว่าไม่มีเป้าหมายว่าจะไปไหนเหรอ
ไม่มีเป้าหมายแล้วตอนแรกจะเข้าบ้านแต่ว่า ตอนนี้มาโผล่อยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย ขับไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
ก็ดีโควิดเราก็ลดน้อยลงแล้วเราก็ขับรถเล่นได้ แต่เราก็ไม่ลงไปไหนนะขับรถเฉย
เฮ้อเรียนหนักปะ
ๆเฮ้ย อยู่ดีคนก็เข้ามาดูเกือบ4,000อกจะแตก นี่ข้าเพิ่งเข้าใจว่ามันไลฟ์ ตรงไหนเมื่อกี้แหละ
เห็นหนูเข้ามาดูทันด้วยที่พี่ทำโทรศัพท์ตกอ่ะ
จริงเหรอ Oh my god
หนู อะไรวะพี่จูทำอะไรวะ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะกด
มีความงง
คือกดปุ๊บมือถือตกปั๊บ แล้วก็ตกไปอยู่ที่พื้นนานด้วย เออเจริญ
หนูก็คิดว่า อ๋อเขาคงอาจจะกำลังจะตั้งโทรศัพท์เพื่อไลฟ์
อ๋อจัดท่าเหรอ ไม่อ๋อ
เออ
Oh my god ลืมมันไปทุกคน
เออฟิลหาฟิลเตอร์แป๊บ อันนี้ดีไหม
เอ้ย น่ากลัวว่ะ มันมากสุดได้กี่คนนะไลฟ์แบบ live with อ่ะ
ไลฟ์ได้สองคน
อ๋อเหรอ
อืม พี่ลองชวนจี้ดิมันอาจจะไลฟ์ก็ได้
แล้วมันจะแบบ อ๋อแต่เองก็จะหายไปเหรอ
ใช่ หนูก็จะหายไปจากพี่
เออชินแล้ว ชินมาก
ก็ว่าไป
Thank you three times
เนี่ยเดี๋ยวโควิดหายเนี่ยเที่ยวเลย แบบ
โอ้ย
บินเลย ฮ่องกง again นะ
เมื่อไหร่แล้ว โอ้ยตายตาย
go back
เมื่อไหร่
ไม่รู้
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไงดีเนี่ย โอ้ยนัดกินข้าวก็บ่ได้ อยากไปเที่ยว
ประมาณอีกสัก เดือนหนึ่งวะ
เราก็ไปเที่ยวแบบเดี๋ยวพี่สร้างแบบแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนแท็กซี่อ่ะที่แบบมีแบบกระจกกั้นอ่ะแล้วเองก็นั่งข้างหลังไง เจาะรูเจาะรูเจาะรู เจาะรูคุยกัน เฮ้อ เศร้าอ่ะเหงาอ่ะเพื่อน
เหงาเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วนี่ตกลงเข้ามหาลัยไปยังวะ
ยื่น port ไปแล้ว
หรอ เฮ้ยพูดเอ้ยถามไม่ได้นี่หว่าถามได้ปะวะพูดไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปหลังไมค์แล้วกัน
หลังใหม่หลังใหม่
เพื่อความ sure เอ เอแพรวาก็กำลัง ก็มันก็ยื่นไปเหมือนกัน
แพรว่าสอบเร็วมาก
เออแต่ว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า มันสอบ GED เหมือนกันแล้วคะแนนรวมอ่ะมันไม่ถึงกำหนดเกณฑ์ที่เขาบอกเลย
อืม อ่าหลังไมค์แล้วกันอยากรู้เหมือนกัน
อ้าวที่เดียวกันนั่นแหละชัวร์ ชัวร์ว่าที่เดียวกัน เคเคจ้ะได้จ้ะ
โอเค
ไหนดูส่องดิเอ้ยทำอะไรอีกอ่ะ อ๋อมันมี มันมีคำถามเหรอแล้วยังไงต่อถ้าคำถามกดแล้วกดแล้วมันจะเกิดอะไร
แล้วมันก็จะขึ้นมา
อ๋อ รอรอรอ
กดยังอ่ะลองกดยัง
ยังเอ้ยมัน ไม่กล้ากด กดแล้วต้องตอบอย่างเงี้ยเหรอ
กดแล้วมันก็ขึ้นมาให้คนอื่นเห็นว่าคำถามคืออะไรแล้วเราก็ตอบแค่นั้น
อ๋อนี่ มันอันนี้มันอันแรกเลยอ่ะ เออก็ ไม่ปฏิเสธอะค่ะ
กลัวมากเลยอ่ะโทรศัพท์วางนิ่งๆไว้ไม่อยู่
ไม่ใช่อะไรมันไม่มีที่วาง ก็มี เมื่อกี้กำลังคุยกับ ที่กำลังติดตามนะคะ ว่าเราจะแบบไปไลฟ์ในเมืองโบราณซะหน่อย
จะไปเมืองโบราณจริงเหรอ
เพราะเราเหงาไง เราหาคอนเทนต์นิดนึงเผื่อว่าจะมีลูกค้าเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เลยค่ะ
แชมพูปลูกผมนะคะ เข้าได้เลยนะ
<laughs> เศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะ
ไม่ไหวเลยนะ
หนูอยากผมยาวแล้วอ่ะพี่จู
ตอนนั้นได้ไงฉันตอบแล้วยังไงต่อ ต่อไป
แล้วก็เลือกอันใหม่
ตัวเอง ผมค่าพอๆเอง
พี่จูเน่ไปตัดเพิ่มเหรอ
นิดนึง แต่ว่าถอดผมจิตเอ้ยถอดผมปลอมไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวแค่นี้
ทำไมของหนูไม่เห็นมีคำถามขึ้นมาบ้างอะ
จริงเหรอ เองดูค่าย้อม
ใช่
เป็นแบบ สีน้ำเงินเว้ย แล้วมันสะโพกที่จะเป็นแบบว่าเห็นสีน้ำเงินปะ
มันเหมือนสีเขียวเลยอะ
อ๋อเหรอ ว่ามันน้ำเงินนะแต่ว่าแบบมันน้ำเงินแค่ตรงนี้เลยที่มันเคยสีทองทองมันเลยติดน้ำเงิน
ชอบสี
แต่ว่าข้าง ไม่ติดเลย
ได้กัดหรือเปล่า
ก็กัดปลายๆไงแต่มันติดเป็นน้ำตาล ไม่เห็นไหมคนละสีเลย
ชอบสีผมน้องพี่อะตอนที่ทำแรกๆเลยอะสีม่วงๆอะ